ใต้ร่มบุญ อุ่นร่มฉัตรโอภาสผ่อง งามแสงส่อง พระบารมีศรีสุขสันต์ สมเด็จพระ ธรมินทร์ ปิ่นบริบาล มงคลการพระวัสสาองค์ราชัน อัญเชิญไตรรัตน์ประภัสสร สองพระพรภูมินทร์พระมิ่งขวัญ พระสุขไทย ท่วนพร้อม น้อมชีวัน บังโคนคัด พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า นายณรงค์ศักดิ์ พุทธพรมงคล ประธานกรรมการหอการค้าไทยจีน และ คณะกรรมการหอการค้าไทยจีน